นะ จ๋อ อันยังไงนั่น
ฟองมาแล้ว
ตัวนี้ด้วยเอา
นี่
เอาซ้ายตัวเออเออกำลังเรียก
อ๋อ ฟองมาอีกแล้ว
หาย ถึงสบงด้วย ไม่เอาก็แค่นี้ก็เพราะเราจะเอาให้ทำไมมากไป
เอา
นี่ให้ไทยโทษโทษทับใส่นี่นะ เออ
นี่นะมาถือนี่นะ
กัน
คนหนึ่งสองมือสองมืออยู่นี่เอา
ให้กินแค่นี้ จะจะให้กันถืออะไรให้ให้กินอีกเว้ย มาวันนี้ก็ นะแซ่บๆจับสบง
เอา บายแล้วพ่อออกมา
<laughs> ลอยไหม ฮะ
ต้องให้พ่อป้อนเลยนี่
โอ
โด้นโดนเขากินที่แรกเขาไปนอนอยู่ใกล้ไอ้ต้นโพน
ย เหรอ
ต่อยพ่อป้อนด้วย
ที่ผมให้โยมที่ไพ่ถ่ายไปให้อาจารย์ตอนอาจารย์ไปเรียน
เอาเอาเอาพ่อป้อนเออเอา พระมีลูกเป็นบุญ
ไม่ต้องจับสบงก็ได้หรอกลูกเอ้ย
พระมีลูกเป็นลิง
โอ้ย
อาจจะจับไว้นี่
ก็ดึงวิ่งเนาะ
ดึงสบงพ่อไว้
ดีนะมัดแน่นนี่ ลอยไหม
อาป้อนอาพ่อป้อนหนูหน่อยหนูหิวแล้วอาป้อนพ่อ ชอบมันเนาะมีคนป้อนเนาะ
โอ้โห
อืมอร่อย
กลัวกันหนีเว้ย มือก็แน่นอนจริง
เอาป้อนพ่อป้อนเอาหมดแล้วป้อนเออเอา
อืม เดี๋ยวให้เขาอิ่มก่อนนะครับยิ้ม
ๆลอยไหม
ไปแค่นี้แหละอยู่กับพ่อเองเลย
ฮะ ลอยไหมลูก เราให้แม็กไปยืนป้อนเอง
อืม
รีบเดินมาหาวันก็หาผมที่วันเดินมาหาผมที่หนึ่งแล้ว
นะ
แล้วผมไปเรียกไง ไม่นั่งเห็นข้าวโพดอยู่นู่น
นะ
เอ้ตอนเอ้ตอนที่อาจารย์กลับบ้านไม่ไม่มีอะไรหมอไปยืนเคาะประตูของตะกือเนาะ
ข้าวโพดไทยยังความว่า
อืมโอ้ ปล่อยมันก็ได้แต่เว้ยดูเก๋าเราก็ดึงกันเว้ย
ไปยืน
เขาว่ายิบแกวดทุกนั้นว่าตายยิบไหมล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก็แช่ดิ วันนั้นดึงสบงกัดดึงยังงังเนาะหมอหมอคงเครียดแหละ
กันไปเขาดอก
ฟันหมอมีสีกเดียว โอ้ไม่เหลือเลยเหรอกัดเนื้อ ว่าไม่เข้าดูแผลไปไหล
ลอยไหมลูก แม็กมาลูบหัวฝั่งนู้นดิ
เฮ้ยอย่าอย่านี่ละคุณนะเว้ย
จ้องจ้องไปจับหางฟังดูนะ
จับหลายทีแล้ว
เห็น
ไปมันเผือก่อน แต่ว่าวิ่งไล่ไม้วิ่งไปทันเลยเมื่อกี้นี่
เห็น
วิ่งให้รอดอ้วนขนาดนั้น
อ้วนอะไรนักไข่
หมาหมาหลุดหัวด้วย ทุกวันนี้หมาหลุดหัวหมดแล้ว หมาแสดงหัวแล้ว
อืม
ไอ้หมาบ้านนี่สองตัวน่ะเออจ๋อวิ่งไรอ่ะเออปวดแน่นอนอ่ะ คนวิ่งหนีเนาะ
ทีนี้ที่จะเข้าใกล้แล้วนะมันยังอยู่กับพ่อมันอยู่
มันนกกับตัวอะไรเว้ยวะ
อ้ำเลยเนาะดูดูครับ โอ้ยเขากินก่อนจะไปนอนเลยเนาะต้องป้อนนน พอจะไปนอนเลย
นี่ช่วงเย็นๆเขาอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้แหละ
อืม
ดูดูไว้ด้วยนี่เนี่ยพ่อต้องป้อนนี่ พ่อป้อนหนูหน่อย
มันก็ยืนคอทุกสูงอ่ะเว้ยกูก็ต้องก้มให้ด้วย
เออ
โอ้โหเราจับแน่นเลยนะ
คงคอไม่มีแล้วคอหาย
ทั้งคอจะเอาว่าทั้งคอมึงหายหมดแล้วอ้วนโพด
ลุกไม่รอดแล้วพ่อหนูอิ่มหนูไข่ใหญ่
อืม ดูมือเว้ยเปื้อนอยู่เว้ยจับสมองกันเว้ยโอ้ อัศจรรย์ไป
จะไปเขี่ยอะไรเราไปหาเขี่ย
อันนี้
เขี่ยนอนมาแต่นุ่นมั้งนุ่น
แล้วก็เปื้อนหมดเว้ยด้วยเนอะ ตรงมือน่ะ เอ๊ะ
ไปเขี่ยนอนดูดูกิน
พ่อพ่อหนูอยากกินนมเนี่ยป้อนนมเลยดิ อาจารย์
น้องกินแล้วเนี่ย
อ้ำนี
พระมีลูกเป็นลิงดูเอาไว้เด้อนี่เด้อใครไม่เคยเห็นนี่
่
อร่อยไหม
นนดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
โอ้โหปล่อยหลังจับใหม่ด้วย
ไปแล้ว
กระจ้ากระกวากันหนีดิเว้ยไม่หนีดอก
นี่แหละ
อ้ำ
<laughs> ตอนนี้หิวนะโยมนะก็จะประมาณนี้แต่ถ้าอิ่มเมื่อไหร่โยมนะก็จะยิ้มน่ารักให้เราทันที <laughs> นะ ก็ ประมาณนี้ก็โยมนะ พอละมั้งลูกเอ้ยโอ้โหดึงอันนี้อีก
อืมรุดตัวนึง
ตะคือออกมาทั้งวันเราพลาดแล้วตะคือ
อันเดียว
<laughs>
<laughs> ไว้เอาสักอ่าสี่นาทีพอนะ
อันนี้ห้านาทีจ้ะ
อ่ากดหยุด